สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ แนะนำแอป youpik เลยค่ะ สามารถโหลดมาได้ทุกคนเลยนะคะ โหลดฟรีค่ะ แต่เพียงแต่การใช้งานนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆ เข้าลงทะเบียนนะคะ ผ่านมือถือของเรานะคะ ยืนยันตัวตน พร้อมกับใส่รหัสคำเชิญนะคะ 31494 31494 นะคะ ใส่รหัสคำเชิญนะคะ 5 หลักนี้ เสร็จแล้วก็เข้ามาช็อปนะคะ แล้วก็มาแชร์ พอเพื่อนๆโหลดแอปมาได้แล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของคูปองส่วนลดให้ค่ะสำหรับการช็อปครั้งแรกได้เลยนะ 30 บาทนะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ ในส่วนของมีอะไรบ้างในแอปพลิเคชัน youpik ในวันนี้นะคะ ซึ่งแอปนี้เราสามารถอัปเดตแบบเรียลไทม์ได้เลยนะคะ เข้ามาในแอปค่ะ เนี่ยโหลดแอปขึ้นมามันจะเป็นแอปตัวนี้นะคะ ที่นกชี้ให้ดูนี่นะ เข้ามาดูกันเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้นะคะ เพื่อนๆที่ซื้อของเข้าบ้านนะ เข้ามาเช็คดูได้เลยค่ะ มีทั้งของกินของใช้นะ เนี่ยขนมขบเคี้ยวเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะของ flash sale นะคะ ของดีนะคะ ของถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะ มีสินค้าแบรนด์เนมด้วยนะคะ เราสามารถเข้ามาเช็คได้เลยนะคะตัวนี้ สินค้าแบรนด์นี้สินค้า youpik choice นะคะ มันจะมีเป็นโปรโมชั่นนะคะ หลากหลายเลยนะคะ สินค้าสำหรับเด็กค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็จะมาแนะนำในส่วนของ YouPicker ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้แบบไม่จำกัด unlimited เลยนะคะ และสามารถเป็น passive income ในอนาคตของเราได้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ 999 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบสินค้าตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ทั้งกล้องติดหน้ารถนะคะ กล้องวงจรปิดติดหน้ารถนะคะ เป็น 2 in 1 ได้เลย หม้อนะคะ กาแฟค่ะ เช้านี้ใครดื่มกาแฟ เช็คราคาได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีร้านของชำหรือว่าค้าขายอยู่เนี่ยค่ะ สามารถเช็คราคาได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มเพราะเรามีเงินคืนนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีพวกของครัวนะ ของใช้ในบ้านอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เข้ามาเลือกช็อปนะคะ ในโหมดของ youpik choice นะคะ คุณจะได้รับลิงก์นะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ในส่วนของการรับเงินคืนนะคะ เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ ในการที่เราแนะนำแอปส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากได้สินค้าที่ดีราคาถูกนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ราคาตั้งแต่เริ่มต้นที่100ที่ 999 บาทนะคะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ และสินค้าที่น่าช็อปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่แนะนำก็คือ เครื่องปรับอากาศค่ะ ช่วงนี้นะ โควิดก็ยังไม่ทันซาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถึงจะ ปลดล็อกมาตรการปลดล็อกอะไรต่างๆไปแล้วนะคะ สามารถใช้ชีวิตแบบ พบเจอกันอะไรได้ตามปกติแล้ว แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของ สภาพอากาศค่ะ ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะ ก็เฉอะแฉะนะคะ เชื้อโรคก็เยอะอะไรต่างๆก็แยะนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องฟอกอากาศนะคะ มีติดบ้านไว้ในแต่ละบ้านนะคะ ดีที่สุดเลย แถมคุณสมบัติเขาก็ดีเยี่ยมนะคะตัวนี้ นะคะ ป้องกัน PM 2.5 นะคะ มีหน้าจอ LCD นะคะ รูปทรง รูปลักษณ์นะคะ ดูคูลมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ มีกรองระบายอากาศ มีช่องกรองอากาศนะคะ 3 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ มีตัวกรองอากาศขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สำหรับพื้นที่ห้องขนาด 35-50 ตารางเมตรนะคะ สำหรับเครื่องกรองอากาศตัวนี้เป็นระบบสัมผัสค่ะ เลือกเมนูได้นะคะ 6 เมนูนะคะ เมนูภาษาไทยด้วย โอ้ เยี่ยมมากๆเลย และเป็นสินค้าที่อยู่ในไทยนะคะเนี่ยค่ะ สามารถเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เป็นส่วนหนึ่งในบ้านได้อย่างสวยหรูเลยนะคะ รูปลักษณ์เขาสวยมาก ดูเรียบหรูนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาช็อปได้เลยนะคะช็อปแล้วคุณสามารถได้รับลิงก์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ก็ แนะนำประมาณนี้นะคะ ถ้าคนที่เข้ามาโหลดเฉยๆนะ โหลดแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ช็อปสินค้าอะไร แนะนำเลยค่ะ เข้ามาใน youpik Choice ก่อนเลยนะคะ มาดูสินค้าที่น่าสนใจ แล้วคุณก็สามารถที่จะช็อปในครั้งต่อไปเนี่ยด้วยราคาพิเศษ แล้วก็ได้รับเงินคืนด้วยนะคะ แนะนำกันเลยนะคะ เข้ามาลงทะเบียนนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ ใส่รหัสคำเชิญด้วยนะคะ ยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยมือถือของเรา แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ 31494 31494 นะคะ เลข 5 หลักนะคะจำไว้ให้ดีนะคะ youpik ช้อปแชร์สร้างรายได้นะคะ เข้ามาช็อปสินค้าใน youpik Choice กันนะคะ และได้รับสิทธิพิเศษมากมายแบบนี้เลยค่ะ แนะนำแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ